คฤหาสน์หลังเก่านี้แม้จะสวยงาม แต่ก็ดูลึกลับ บุญช่วย ชายฉกรรจ์ผู้มีชีวิตระหกระเหินตั้งแต่อายุยังน้อย เขาถูกว่าจ้างให้เป็นผู้ดูแลท่านเจ้าคุณ ผู้เป็นเจ้าของบ้าน ซึ่งตอนนี้เป็นผู้ป่วยติดเตียง ด้วยค่าตอบแทนจำนวนมาก ทำให้เขาตอบตกลงในทันที
งานของคุณมีเพียงแค่ป้อนข้าวป้อนน้ำและคอยอยู่เป็นเพื่อนท่านจนถึงเวลานอนเท่านั้นครับ ทุกสัปดาห์หมอจะมาตรวจอาการตลอด แต่ถ้าดูแล้วท่านอาการทรุดก็ให้เรียกคนใช้หรือใครก็ได้ไปตามหมอ
ครับ คุณสุธี
แล้วก็ผมอยากให้คุณปฏิบัติตามกฎของที่นี่สักสองสามข้อ ข้อแรก ไม่ว่าจะยังไงห้ามคุณอยู่ที่นี่เกินสองทุ่ม ให้กลับไปที่บ้านคนใช้ทันที ข้อสอง อย่าได้เข้าไปในห้องอยู่สุดทางเดินเด็ดขาด และข้อสุดท้าย ห้ามนำดอกบัวเข้ามาในเรือนหลักแห่งนี้
ครับบุญช่วยทำงานอย่างสงบสุขมาได้หลายสัปดาห์ ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์ผิดปกติอะไร ทุกวันหลังจากที่เขาดูแลท่านเจ้าคุณเสร็จ เขาก็ได้รับการขอร้องให้ช่วยอ่านหนังสือให้ฟัง ด้วยความที่บุญช่วยไม่ได้รับการศึกษามา จึงมีอ่านติดติดขัดขัดผิดผิดถูกถูกอยู่บ้าง ท่านเจ้าคุณก็คอยช่วยสอนเขาจนเขาอ่านได้คล่องเป็นวิธีสร้างความสนิทสนมระหว่างคนแก่กับคนหนุ่มสาว
วันนี้พอแค่นี้เถอะบุญช่วย นี่ก็ดึกมากแล้ว เอ็งนี่เก่งจริงๆ สอนไปนิดเดียว ก็อ่านได้จนคล่องแล้ว
ขอบพระคุณมากนะครับที่กรุณาสอนผม แต่ว่าท่านพอจะทราบไหมครับว่าทำไมที่นี่ถึงอยู่ได้ไม่เกินสองทุ่มเหรอครับ
เออ ไม่รู้สิ เออเออ จันทรมันอยู่ห้องข้างๆกับข้านี่เอง เอ็งรีบกลับไปพักได้แล้ว เดี๋ยวลูกสาวข้าจะมาบ่นอีกว่าอ่านหนังสือเสียงดัง
เออ แต่คุณจันอยู่ที่เรือนกลางไม่ใช่เหรอครับ
อ้าวเหรอ <laughs> ข้าแก่แล้ว ความจำหลงหลงลืมลืมแบบนี้แหละ
อ๋อ แย่แล้วสิ สามทุ่มแล้ว
รตี มาแล้วค่ะท่าน รตีมาแล้ว รตี มาแล้วค่ะท่าน รตี มาแล้ว
แม้ว่าสิ่งที่เขาพบเห็นเมื่อคืนนั้นจะรบกวนจิตใจของเขาอยู่บ้าง ทว่านั่นก็ไม่ได้ทำให้บุญช่วยหวาดกลัวแต่อย่างใด จนกระทั่งวันต่อมาบุญช่วยได้พบกับจันลูกสาวของท่านเจ้าคุณ จันชวนเขาเดินไปทางสวนหลังบ้าน และพวกเขาก็ได้พูดคุยกัน
พี่บุญช่วย หนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหม พี่เชื่อเรื่องผีหรือเปล่า
<laughs> ไม่หรอกครับ เอ่อ จริงๆแล้วเมื่อก่อนผมก็เคยทำงานเฝ้าศพมาก่อนนะนะ ตอนนี้ต่อให้มีผีมาจริงๆ ผมก็คงนั่งคุยได้โดยไม่รู้สึกอะไรอะ
ถ้าอย่างนั้น พี่เคยเจอผีคุณนายมารตีหรือยังล่ะ
คุณนายมารตีเหรอครับ
ผีภรรยาเก่าของคุณพ่อที่อยู่ในเรือนหลักนั่นนะคะ
จันเล่าให้ฟังว่าตนไม่เคยรู้เรื่องของคุณนายมารตีมาก่อน จนกระทั่งเมื่อครึ่งปีก่อนที่ท่านเจ้าคุณทรุดหนัก จนต้องอยู่แต่ในห้อง เธอต้องทนฟังเสียงของท่านเจ้าคุณผู้เป็นพ่อ ที่เมื่อพ้นสองสามทุ่มไป ท่านก็จะพูดพร่ำเพ้ออยู่คนเดียวตลอดทั้งคืน
รตี เมื่อไหร่เธอจะมาสักที ฉันทรมานเหลือเกิน
พูดถึงรตีอีกแล้ว ใครกันน่ะนั่น ใครนะ รตี มาแล้วค่ะท่าน รตีมาแล้ว บอกเลยว่าคืนนั้น ฉันนี่ไม่ได้นอนเลยเชียว มีเสียงเคาะประตูหน้าต่าง เสียงร้องไห้ดังไปทั่ว คุณพ่อท่านก็ตะโกนโวยวายไม่หยุด ฉันถึงได้ต้องย้ายมาอยู่เรือนกลางกับแม่นะสิ
ในวันนั้น บุญช่วยก็ตัดสินใจนำเรื่องที่ตนประสบพบเจอเมื่อคืน ไปเล่าให้เหล่าคนใช้และคนสวนได้ฟัง พวกเขาจึงได้เริ่มพูดคุยกัน
เป็นผีคุณนายมารตีไม่ผิดแน่ ที่นี่ไม่มีผีตนไหนเฮี้ยนไปกว่านี้แล้วล่ะ แต่ท่านเจ้าคุณก็น่าสงสาร หลังจากภรรยาคนแรกตาย แกก็มักจะพูดกับใครไม่รู้คนเดียวในห้องทั้งคืน จะบอกว่าบ้าก็ไม่ใช่ แต่ก็ดูเหมือนบ้า
แต่ที่เอ็งเจอเมื่อคืนนะบุญช่วย อันนั้นนะแค่จิบจิบ
คนสวนเล่าว่า ในวันเลี้ยงฉลองการสำเร็จการศึกษาปริญญาเอกจากอังกฤษของคุณสุธี ในคืนนั้น ขณะที่พวกเขาและสารถีดื่มฉลองกัน เมื่อมองไปยังสวนหลังเรือนใหญ่ ก็พบกับผู้หญิงคนหนึ่งยืนชมจันทร์อยู่ใกล้สระบัว
คุณผู้หญิง ออกมาที่นี่ค่ำๆมืดมืด มีอะไรหรือเปล่าขอรับ
ฉันอยากเจอ ท่านเจ้าคุณค่ะ
เฮ้ยคุณผู้หญิง ลงไปในน้ำทำไมนั้น หลังจากนั้น คนขับคนก้อนก็ลาออกไปเลย ทั้งๆที่อยู่มาเป็นสิบสิบปี ตอนนั้น พอข้าบอกคุณสุธีว่า พี่คุณนายเล่นงานฉันแน่ๆ แกก็ไม่เชื่อ หาว่าพวกข้าดื่มหนักเกินไป พอลงน้ำเย็นแล้วเป็นตะคริว
เพราะแบบนั้นเหรอครับ ถึงไม่ให้ใครเอาดอกบัวเข้าไป
เออ โดยเฉพาะดอกบัวจากสระในสวนนี่แหละ
แล้วถ้ามันเฮี้ยนขนาดนั้นทำไมถึงไม่มีใครทำอะไรสักอย่างล่ะครับ
ก็เพราะว่าครั้งหนึ่งเคยมีโจรปีนรั้วเข้ามา หวังจะปล้นบ้าน แต่พอเข้าไปที่เรือนหลักก็โวยวายเสียจนปลุกคนทั้งบ้าน พอพวกข้ารวบตัวได้ ไอ้โจรมันก็บอกว่าโดนพี่ขุนนายหลอกจนตกบันไดแขนขาหัก ค้างเรื่องกันเลยทีเดียวเชียวเอ้ย เพราะเห็นว่าท่านเองก็ช่วยบ้านหลังนี้ไว้ อีกทั้งยังเป็นคุณนายเก่าของบ้านด้วย ไอ้เราก็เลยถือว่าคนก็อยู่ส่วนคน พี่ก็อยู่ส่วนพี่ แบบนี้สบายใจกว่า
เมื่อฟังความจากคนที่อยู่มาก่อนแล้ว แต่ก็ไม่ได้ทำให้บุญช่วยหวาดกลัวแต่อย่างใด เขายังคงทำงานที่นั่นเรื่อยมาเป็นเวลาหลายเดือน บางครั้งที่เขาอยู่อ่านหนังสือกับท่านเจ้าคุณจนดึก ก็ได้ยินเสียงบางคนเดินที่บันได แต่เมื่อออกมาดูก็ไม่พบใคร จนวันหนึ่ง หลังจากที่เขาดูแลท่านเจ้าคุณเสร็จแล้วและได้เดินออกมาจากห้อง ก็ได้พบว่า ประตูของห้องที่อยู่สุดทางเดิน กำลังเปิดแง้มอยู่ แม้บุญช่วยจะรู้สึกไม่ชอบมาพากล แต่เขา ก็จำเป็นต้องเข้าไปดู เพราะนั่น อาจจะเป็นโจรผู้ร้ายที่เข้ามาขโมยของในบ้านก็เป็นได้ และเมื่อเขาเข้าไป บุญช่วย ก็พบกับคนที่กำลังค้นหาอะไรบางอย่างอยู่ในตู้ ใครนะ่ะ
อ้าว บุญช่วยนี่เอง
คุณสุธี มาทำอะไรที่นี่นะครับ ไม่ใช่ว่าห้องนี้ห้ามคนเข้าเหรอครับ
พอดีคุณแม่จะเอาเอกสารไปทำธุรกรรมที่ธนาคาร ผมผมก็เลยต้องหาซะทั่วบ้านเชียว
สรุปแล้วห้องนี้ ก็แค่ห้องเก็บของธรรมดาเองไม่ใช่เหรอ
ที่ทำก็เพราะเจตนาดีเท่านั้นเองครับ คนดูแลคนก่อนเขาบอกว่า เจอคุณนายมาลาตีอยู่ที่นี่ ผมก็เลยเตือนคุณไว้ก่อน เพราะกลัวคุณไปเจอด้วยอีกคนนึง
รตี มาแล้วค่ะท่าน รตีมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วค่ะท่าน รตีมาแล้ว มาแล้ว รตี มาแล้วค่ะท่าน รตีมาแล้ว มาแล้ว
รตี นั่นเธอเหรอ เธอมาแล้วเหรอ
รตี มาแล้วค่ะท่าน รตี มาแล้ว
เดี๋ยวผมไปดูเองครับ เมื่อตัดสินใจได้ดังนั้น บุญช่วยก็เปิดประตูไป และได้พบว่า สุดสายตาของเขา มีหญิงคนหนึ่ง กำลังยืนร้องไห้ อยู่หน้าห้องของท่านเจ้าคุณ ขณะที่ทั้งสองกำลังเผชิญหน้ากับวิญญาณของคุณนายมารตีอยู่นั้น พวกเขาก็รู้สึกว่าบ้านทั้งหลังกำลังสั่นไหว ข้าวของบนโต๊ะและตู้ตกหล่นเกลื่อนกลาด
รตี มาแล้วค่ะท่าน รตี มาแล้ว ท่านเจ้าคุณ อยู่ที่ไหน
และทันใดนั้น บุญช่วย ก็ได้เห็นภาพในอดีตของคุณนายมารตีสมัยที่ยังมีชีวิต คุณนายมารตี เป็นภรรยาคนแรกของท่านเจ้าคุณ แต่เพราะฐานะทางครอบครัวของเธอเป็นเพียงลูกสาวของพ่อค้าทั่วไป ไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์ จึงทำให้ความรักของทั้งสองถูกกีดกันมาโดยตลอด แม้จะแต่งงานและมีลูกด้วยกัน แต่ลูกของเธอ ก็เสียชีวิตทันทีที่คลอด จึงทำให้เธอ ตรอมใจมาโดยตลอด และในสุดท้าย ก็ตัดสินใจจบชีวิตที่สระบัวหลังบ้านนั่นเอง
ท่านเจ้าคุณอยู่ที่ไหน
คุณนารตี อย่ามารบกวนกันแบบนี้เลยครับ ท่านเจ้าคุณท่านป่วยอยู่
ทันใดนั้นเอง ร่างของคุณนายมารตีก็ได้หายไป
รตี รตีอยู่ไหน
ท่านเจ้าคุณ บุญช่วยรีบวิ่งไปหาท่านเจ้าคุณ และเมื่อเขาเปิดประตูห้องเข้าไป ก็ได้พบว่าท่านเจ้าคุณนอนคว่ำอยู่กลางห้อง และกำลังพยายามคลานไปที่ประตู
รตี รตีอยู่ไหน บุญช่วย อย่ามาขวางข้า
แต่แต่ว่า คุณนายมารตีท่าน ท่านเป็นผีไปแล้วนะครับ
ถ้าอย่างนั้น คงต้องบอกพวกเอ็งจริงๆแล้วสินะ
ท่านเจ้าคุณจึงบอกบุญช่วยและสุธี ว่าตนคือสาเหตุของเรื่องราวทั้งหมด ด้วยความที่ยังตัดใจไม่ได้ และเสียใจที่คุณนายมารตีฆ่าตัวตาย จึงได้ขอให้หมอผีช่วยสะกดวิญญาณของคุณนายมารตีเอาไว้ ที่เรือนหลักแห่งนี้
ตอนแรกข้าก็คุยกับรตีทุกคืน ราวกับว่า นางยังคงมีชีวิตอยู่ แต่ต่อมา ข้าก็ไปแต่งงานกับแม่พิรุณ ว่าจะสะสางหลายทีแล้ว แต่ก็ดันมาป่วยด้วยโรคเจ้ากรรมนี่อีก และก็เพราะฉันดันทอดทิ้งนางไว้ ก็เลยทำให้กลายเป็นผีเฮี้ยนแบบนี้ก็เป็นได้
ดิฉัน ดิฉันเชื่อมาตลอดเจ้าค่ะ ว่าท่านยังคิดถึงฉันอยู่ ดิฉันเฝ้ามองทั้งคุณสุธี และจัน ดั่งลูกของตนเอง แต่ดิฉันก็โมโหเหลือเกินเจ้าค่ะ ที่ท่านลืมดิฉันไปแบบนี้
แล้วแล้วต้องทำยังไง ถึงจะปลดปล่อยวิญญาณคุณนายมาลาตีได้ครับคุณพ่อ ข้าเอาของสำคัญของนางไว้ ที่ห้องหนึ่งของบ้านนี้ พร้อมยันสะกดวิญญาณ แต่ว่าข้าก็เอาไปไว้ที่ไหนแล้วนี่สิ มันเป็นห่อสีแดงๆ
อ๋อ ใช่เหรอ นาฬิกาลูกตุ้มนั่นไง บุญช่วยและสุธีรีบวิ่งลงไปที่บันได ระหว่างนั้น ผีคุณนายมารตีกับท่านเจ้าคุณก็ได้พูดคุยกัน
รตี รักท่านนะคะ ดิฉันเสียใจที่ต่อจากนี้จะไม่ได้อยู่ดูแลท่านอีกแล้ว หากชาติหน้ายังมีจริง ดิฉันก็อยากจะอยู่เคียงข้างท่าน เหลือเกินเจ้าค่ะ
ข้าขอโทษ ที่พันธนาการเจ้าไว้จนถึงตอนนี้ ตอนนี้ เจ้าจงไปสู่ภพภูมิของเจ้าเถิด ข้าจะยังรักเจ้าเสมอ รตี
เมื่อชายทั้งสองเปิดดูห่อผ้าข้างนาฬิกาลูกตุ้ม ก็พบว่ามียันซึ่งห่อแหวนแต่งงานของคุณนายมารตีไว้จริงๆ เมื่อพวกเขาคลายสายสิญจน์ออก ก็มีกลุ่มควันพุ่งออกมาแล้วก็จางหายไป
รตี รักท่านนะคะ
หลังจากที่เรื่องราวความเฮี้ยนจบลง ก็ไม่มีใครพบเห็นวิญญาณเฮี้ยนของคุณนายอีกเลย บุญช่วยก็ยังคงทำงานที่บ้านหลังนั้นต่อมาอีกหลายปี จนกระทั่งท่านเจ้าคุณเสียชีวิต ความรักย่อมเป็นสิ่งที่สวยงาม แต่ความรักก็สามารถเป็นแรงขับดันให้มนุษย์ทำได้ทุกอย่างเมื่อความรักกลายเป็นความยึดติด ความอยากครอบครองไว้เฉพาะตน อาจจะแสดงออกผิดวิธี และอาจทำให้ความสัมพันธ์นั้นกลายเป็นความทุกข์ได้ หากคนเรา ปฏิบัติอย่างเหมาะสมและรู้จักคำว่าปล่อยวาง ก็จะทำให้ชีวิตคู่ดำเนินต่อไปอย่างมีความสุข แม้ว่า จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจากไปก่อนก็ตาม